คุณผู้ชมเคยสงสัยบ่ค่ะว่าเป็นหยังคือต้องต่อพรบแค่ขับรถไปปากซอยไกลๆบ่ต้องเฮ็ดพรบก็ได้เพราะฉะนั้นค่ะทางสำนักงานคปภ.เพิ่นอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมาเบิ่งว่าการเฮ็ดประกันภัยพรบมีความสำคัญจังใดไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันค่ะ
คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่คิดว่าจะทำประกันภัยพรบไปทำไม
ทำไมต้องต่อพรบด้วยอะพี่ ยุ่งยากเสียเวลา
มีไว้แค่ขี่ไปซื้อของหน้าปากซอย ไม่เห็นจำเป็นต้องทำพรบเลย
ก็ขี่ดีอยู่แล้วนะ ไม่เคยชนเลยอ่ะ จะเสียเงินต่อพรบไปทำไมอีก เสียเงินฟรีเปล่าๆ
รถผมมันเก่าใช้มานานแล้วครับ ขับช้าๆมันก็ไม่เคยชนใคร ไม่เห็นต้องทำพรบเลย ทำมาก็ไม่เคยได้ใช้
แล้วคุณรู้ไหมว่าชีวิตเราทุกคนมีความเสี่ยงอยู่รอบด้านในทุกๆวันที่เราก้าวเท้าออกจากบ้านไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อน หากเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นและรถคุณไม่มีประกันภัยพรบจะเป็นยังไง หากรถคุณไม่มีประกันภัยพรบเมื่อเป็นฝ่ายผิดคุณต้องจ่ายค่ารักษาให้คู่กรณีทั้งหมดและถ้าคุณบาดเจ็บคุณก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองหากเจ็บหนักและไม่ใช่ฝ่ายผิดจะไม่ได้รับเงินชดเชยรายวันกรณีต้องนอนพักรักษาในโรงพยาบาลถ้าคุณโชคร้ายถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตก็จะไม่ได้รับเงินชดเชยกรณีเสียอวัยวะพิการหรือเสียชีวิตสูงสุดถึง ห้าแสน บาทหรือกรณีบาดเจ็บสูงสุดถึง แปดหมื่น บาทถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับปรับได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเมื่อไม่มีประกันภัยพรบก็ต่อภาษีรถไม่ได้และยังเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายที่มีโทษปรับอีกด้วยแล้วหากยังมีการฝ่าฝืนอย่างต่อเนื่องก็อาจส่งผลให้ป้ายทะเบียนรถคุณถูกระงับการใช้งานได้ เห็นแล้วใช่ไหมว่าประกันภัยพรบเป็นสิ่งสำคัญที่รถทุกคันต้องมีเพราะนอกจากจะเข้ามาช่วยคุ้มครองเยียวยาความสูญเสียทั้งชีวิตและการบาดเจ็บให้คุณและผู้โดยสารในรถของคุณแล้วยังช่วยคุ้มครองเยียวยาความเสียหายของคนอื่นๆที่ใช้ถนนร่วมกับเราด้วยถือเป็นการบริหารความเสี่ยงและรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมไปพร้อมกันคุณเห็นด้วยไหมว่าในแต่ละวันชีวิตเราทุกคนมีความเสี่ยงมากแค่ไหนเมื่อต้องใช้รถใช้ถนนฉะนั้นเงินค่าเบี้ยประกันภัยพรบเพียงไม่กี่ร้อยบาทต่อปีสามารถช่วยบริหารความเสี่ยงและเยียวยาความเสียหายให้กับผู้ขับขี่รถเจ้าของรถหรือผู้ประสบภัยจากรถจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้สูงสุดเป็นหลักแสนบาทอีกทั้งยังถือเป็นความรับผิดชอบที่เจ้าของรถจะต้องช่วยกันสร้างท้องถนนที่ปลอดภัยให้กับทุกคนในสังคมเพราะอุบัติเหตุแต่ละครั้งไม่ใช่แค่เราและคู่กรณีที่บาดเจ็บหรือสูญเสียแต่ยังรวมถึงครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วยเบี้ยประกันภัยเพียงไม่กี่ร้อยบาทที่คุณจ่ายไปจะช่วยคุ้มครองและเยียวยาความสูญเสียของครอบครัวคุณได้เมื่อต้องเผชิญกับอุบัติเหตุจากรถที่ไม่คาดคิด